สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะ พบกันเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ก็สายแล้วนะคะ พบกับช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะ ดำเนินการโดยคนกำแพงนะคะ <laughs> พ่อเสริฐสิบอกว่าดำเนินการโดยคนกำแพง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ว่าแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นเปิดรับ FC เข้าช่องกลุ่มมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแล้วนะคะเนาะ กะช่วงนี้กะเฮากะมาพบกับฮานอยมัดรวมสักหน่อยนะคะเนาะ และลาวสตาร์นะคะเนาะ ที่คนกำแพงต้องนำมาเสนอให้พี่ๆ ได้เบิ่งนะ เพราะว่าลาวสตาร์เข้าดีมากค่ะ แล้วก็น้อยหาง น้อยตัวนะคะเนาะ ลาวสตาร์เนี่ยเข้าแทบทุกมื้อเลยค่ะ กะเลยเป็นที่น่าสนใจนะคะเนาะ ก็เลยนึกถึงว่า อ๋อ เข้าดีแล้วก็น้อยตัวด้วยนะคะ คนกำแพงก็เลยอยากเอาแนวทางที่น้อยๆ ตัวแล้วก็แตกดีมาให้พี่ๆ ได้พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ว่าพี่ๆ สิมีโชคมีหยัง หามีโชคมีชัยนะคะเนาะ กับปกติแต่กี้ที่เคยเฮ็ดนะคะ น้อยนะคะ ที่สิบ่เข้านะคะ พี่ๆ ค่ะ เข้าดีมากค่ะ โดยเฉพาะแนวทางของลาวสตาร์ของพ่อเนี่ยค่ะ ตัวเลขอะบ่หลายคือฮานอยคือหยัง แต่ว่าฮานอยเนี่ยตัวเลขเยอะก็จริงค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีโอกาสแตกหลายช้อยนะคะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาลงเป็นคลิปเดี่ยวเลยนะคะ ระหว่างลาวสตาร์กับฮานอยมัดรวมนะคะ เพราะว่าลาวสตาร์นี่ 3 โมงกว่าออกแล้วค่ะ ออกหยังพ่อก็สิส่งผลมาให้เบิ่งนะคะเนาะ คนกำแพงก็ อ้าว พ่อส่งมาแล้ว ก็คือคนกำแพงบ่ได้ลงไงคะ ที่พ่อส่งมาให้นะ บ่ได้ลงจักมื้อเลย เพราะว่า 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่งานยุ่งนะคะ ลูกค้าก็มานั่งเฝ้า โอ้ย จะแม่นน่าฮักหลาย ลูกค้าก็ได้มานอนเล่นเกมรอเลย ชุดก็ได้ กะเลยบ่รู้สิเอาเวลาใดมาลงนะคะ ก็พอดีมื้อนี้ก็งานชุดเร่งๆ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ชุดที่บ่เร่งเท่าใดก็เฮ็ดได้ตามสบายนะคะเนาะ เสร็จตอนใดก็โทรหาเจ้าของชุดได้ หรือส่งไลน์ไปเลย <laughs> เจ้าของชุดก็สิมาตามคำเรียกร้องของช่างนะคะ <laughs> รู้ใจกันนะคะ มาค่ะมา มื้อนี้เฮามาพบกับตัวเลขแนวทางลาวสตาร์ของพ่อก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาจั่งค่อยมาพบกับ ลาวพัฒนากันนะคะ มาเลยค่ะ ลาวสตาร์ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะเนาะ อันนี้ลาวสตาร์พ่อเสริฐนะคะ วันที่ 13 นะคะ พี่ๆ คะ เด่น 7 รอง 5 กัน 2 ค่ะ บนก็มี 25 27 82 นะคะ 92 38 58 นะคะ 77 88 แค่นี้เองค่ะ ก็ใส่บนล่างเลยนะคะ ค่ะ พ่อก็สามตัวก็มีแค่ 752 972 และ 588 และ 582 แค่นั้นเองนะคะเนาะ ของพ่อมีโอกาสแตกสามตัวนะคะ ที่เคยผ่านมานี่ บ่สองตัวกับสามตัวนี่บ่เคยพลาดจักครั้งหรอกค่ะ เข้าดีค่ะ ลาวสตาร์พ่อนะคะ แนวทางของเพิ่น ก็มาพี้เลยค่ะ เจอกับฮานอยมัดรวมเลยนะคะเนาะ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าสิบ่ได้ลงอิหยัง <laughs> ว่างเปล่าไปเลยเมื่อวานนี้ เพราะว่าลูกค้ามาสามสี่คนนะคะ น้องๆ เทศบาลนะคะ ฮานอยมัดรวมพ่อเสริฐนะคะ วันที่ 13 สิงหาคมนะคะเนาะ พ.ศ. 2567 นะคะ เด่น 9 รอง 4 กัน 3 นะคะ รูด 6 นะคะ สองตัวก็มี 96 ค่ะ 76 86 นะคะ 56 66 77 93 53 นะคะ 43 33 63 38 48 58 06 ค่ะ เฉพาะกิจ 9 ค่ะ พิเศษ 4 ค่ะ ปกติ 6 และ VIP 3 นะคะ พี่ๆ เนาะ กะพี่ๆ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นกะมีหน่อยๆ ค่ะ โดยเฉพาะลาวสตาร์เนี่ย โอ้โห แตกตลอดค่ะ แตกทุกมื้อค่ะ อันนี้เรียกว่าแตกทุกมื้อเลยก็แล้วกัน เพราะว่าพ่อส่งผลมาแล้วคนกำแพงก็ไปคลิกเบิ่งในไลน์ที่พ่อส่งมาให้ อ้าว เข้าอีกแล้ว เดี๋ยวพ่อก็ส่งผลมาก็ไปเบิ่งแล้ว อ้าว เข้าอีกแล้ว ก็เข้าสองสามมื้อติดๆ กันแล้วค่ะ เพราะว่าลาวสตาร์นี่มีทุกวันนะคะเนาะ ออกทุกวันเหมือนฮานอยอะค่ะ ก็มื้อนี้ก็ขอให้พี่ๆ โชคหมานเด้อค่ะเด้อ กับลาวสตาร์ยังพอมีเวลาค่ะ เพราะว่า 15 นาฬิกานะคะ ถึงสิส่งผลนะคะเนาะ กะขอหยอดไลค์หยอดแชร์เช่นเคยนะคะเนาะ กะเดี๋ยวลาวพัฒนาของพ่อก็น่าสิเป็นมื้ออื่นเช้านะคะเนาะ เดี๋ยวตอนแลงเฮาเจอกันค่ะ <laughs> กับผลแนวทางว่าสิออกหยังนะคะ ขอบคุณพี่ๆ นะคะเนาะ ขอบคุณพ่อเสริฐมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอให้ตัวเลขของครูบาอาจารย์จงศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ